ค่ะ รายการเกษตรคู่ซี้วันนี้มาด้วยเรื่องของสุขภาพอีกแล้วนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำค่ะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มีสุขภาพดี มีความสุขนะคะ มีความสวยความงามนะคะ แล้วก็ได้เห็นคนรอบข้างแล้วมีความสุข วันนี้แก้วก็เช่นกันค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแม่นะคะ เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราแล้วมีความประทับใจแล้วก็อยากจะยินดีที่จะบอกต่อนะคะ วันนี้ขอสวัสดีคุณแม่ค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่
คุณแม่น้อยหรือคุณแม่ไพเราะค่ะ
ค่ะ คุณแม่น้อยคุณแม่ไพเราะรู้สึกคุ้นๆหน้าแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใครค่ะ ก็คนกันเองก็อยากจะมาบอกกล่าวนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ที่มีคุณแม่เป็นผู้ที่รักนะคะ อย่างเช่นน้องแก้วนะคะ อันนี้คุณแม่เนี่ยเป็น มีลูกสาวชื่อน้องแก้วเนาะ
ใช่
<laughs> นะคะ
<chuckles>
ก็วันนี้เนี่ยเรามากันแบบว่าครอบครัวมีสุขอะค่ะ ก็คืออยากจะบอกกล่าวค่ะว่าคุณแม่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเนี่ย อะไรที่คุณแม่ประทับใจแล้วตอนนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ คุณแม่ทานอะไรคะ
ซันดูมี่ค่ะ
ค่ะซันดูมี่นะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสุภาพสตรี เอ๊ะซันดูมี่มาเกี่ยวอะไรกับคุณแม่นะคะ เขาบอกว่าซันดูมี่เนี่ยเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับสุภาพสตรีช่วยให้ผิวพรรณสดใสภายในของเราดีนะคะ แล้วทำไมถึงคุณแม่ซึ่งมีวัยตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้67ค่ะ
ค่ะ 67 ทำไมจำเป็นถึงต้องทานซันดูมี่อยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ก็ซันดูมี่เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของสุขภาพภายในใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะ
ใช่
แล้วคุณแม่เนี่ยก็คือมีน้องมา2คนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวัยทองที่วัยที่ทุกคน
ใช่
ไม่ปรารถนา
นะ
นะคะ คุณแม่มีปัญหาเรื่องวัยทองเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อใบทองเนี่ยนะคะเกิดจากแบบว่าเรามีอายุมากๆเนี่ยคือวูบวาบในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็จิตใจเนี่ยก็เหมือนอย่างกับคนมีอารมณ์ร้อน
ค่ะ
หงุดหงิดง่าย
ค่ะ
มาพอเจอใครก็เห็นอะไรก็ฝางหูฝางตาไปหมด
ค่ะ ขวางตาขวางวงตาอารมณ์แปรปรวน
อ่าอ่า อารมณ์เนี่ยแปรปรวนฝางหูฝางตาไม่อยากบางทีก็ไม่อยากพูดกับใคร
ค่ะ อยากไล่ไปไกลๆเลย <laughs> ค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้ว
แต่ได้มาได้ฟังได้เข้าคุยกันเผอิญลูกสาวก็มาคุยให้ฟังเรื่อง รักษาสุขภาพภายใน
ค่ะ
ในร่างกายของเราคือหนึ่งเราก็มีลูกมาเยอะ
ค่ะ
สองคนนี่ก็เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็แถมยัง เล็กๆน้อยๆที่เขาไม่อยากจะเกิดกับเราอีกอ่ะ
ค่ะ
มันก็หลายคนนะ
ค่ะ
มดลูกก็บอบช้ำมาเยอะแต่แถมก็ไม่ได้อยู่ไฟ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไฟก็ไม่ได้อยู่ก็มาเนี่ยลูกเขาก็บอกว่าแม่ก็เนี่ยดูซิแล้วก็บ่น เป็นกระบังลมมั่งอะไรต่ออะไรหงุดหงิด
ค่ะแล้วก็
ก็เลยก็เนี่ย
ปัญหาที่คุณแม่พบหนักก็คือ อันนั้นที่คุณแม่เล่าให้ฟังก็คือว่า อั้นฉี่ไม่อยู่
ใช่
ค่ะผู้สูงวัยมักจะเป็นนะคะค่ะอั้นฉี่ไม่อยู่ก็คือเวลาไปไหนเนี่ยทำให้ไม่อยากไป
มดลูกหย่อนยาน ไม่อยากไปไม่อยากไปไหน
ไม่อยากไปอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็ไม่อยากไป
ไม่อยากไป
อยากจะไปงานสังคม
ไม่เอา
ไม่อยากไปหงุดหงิดแม่อั้นฉี่ไม่อยู่แม่อั้นฉี่ไม่อยู่ไม่ไปหรอกทำให้ความสุขในเรื่องของการสังคมเนี่ยขาดหายไปแต่พอมาเจอซันดูมี่เป็นไงคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ ใช่ ก็ได้ซันดูมี่ที่ลูกเอามาให้ทานนี่แหละค่ะ
ค่ะตอนนี้
ก็ตอนนี้สบายอยากไปนู่นไปนี่หงุดหงิดก็ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
อารมณ์ก็ดีแถมผิวก็สวยด้วย
ค่ะ มีคนบอกแม่ว่า
หน้าก็ใส
ไม่น่าจะถึง 67ลุง
ใช่เขาถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่
แก้วนะคะไม่อยากไปไหนด้วยแล้วค่ะเพราะว่าอะไรไหมคะเขาจะบอกว่าเป็นพี่
<laughs>
<laughs> แล้วโอ๊ยอาจารย์พี่ทำไมบางทีก็บอกว่าไม่รู้ใครเป็นแม่เป็นลูกอันนี้เคือง
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้เคืองนะคะ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับคน40ประมาณ50เศษๆ
ค่ะค่ะ
หน้าตาสดใสขึ้น
ค่ะ
แล้วดีไปไหนก็ถามทัก
ค่ะ
ว่าไปทำอะไรมา
ค่ะคุณแม่มีความสุขไหมคะ
อ่า ก็มีความสุขแล้วยิ่งคนยิ่งชมก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็ได้แนะนำเพื่อนๆ
อืม ค่ะเพื่อนๆ
เป็นการบอกบุญต่อด้วยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทานซันดูมี่
ค่ะ
คือซันดูมี่ที่สุดยอด
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนวัยสาว
ใช
ค่ะ
่
เป็นคนวัยที่เรารักนะคะผู้ใหญ่ที่เรารักหรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วอยากจะมอบสิ่งดีๆให้ใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ขนาดลูกคนเล็กอ่ะ เมื่อก่อนไม่อยากทานไม่อยากทานพอให้ไปไม่ถึง5 วันไม่ถึงอาทิตย์หน้าใส
หน้าใส
หน้าใสใสเปล่งปลั่งใครๆก็ชมว่าผิวสวยหน้าสวย
ค่ะแล้วตอนนี้ก็สวยสวยกลับมาสวยทั้งๆมีลูกตั้ง3คน
อ่า สวยกว่าเดิม ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะบอกเลยนะคะก็อยากให้คุณแม่ฝากไว้สำหรับคนที่อยากตัดสินใจ
อืม ก็อยากจะฝากนะคะ พวกวัยทองหรือจะไม่วัยทองก็แล้วแต่ให้มารักษาสุขภาพภายในของเราเรื่องภายในมดลูกไม่ดีหรือว่ามีประจำเดือนไม่ปกติขอให้ มารับประทานซันดูมี่ของเรา
ค่ะ
หรือเพื่อจะได้รักษาภายในให้ดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปทำผ่าตัดไม่ต้องไปคิดว่ามีเงินมากมีเงินน้อยอะไรก็ทานได้
ค่ะค่ะ
ค่ะแค่เพียงกล่องละ750
ค่ะ
บาท
ค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงเราให้อยู่ในความสุขได้นะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะตอนนี้เนี่ยแก้วก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นะคะที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะแล้วก็อยากฝากถึงนะคะท่านผู้ชมนะคะบุคคลที่เรารักอย่านิ่งนอนใจนะคะดูแลสุขภาพท่านนะคะให้ท่านมีความสุขกายสุขใจและสุขภาพดีค่ะ
ปัญหาหน้าอกถือว่าเป็นสุดยอดปัญหาของสาวๆยุคนี้ หน้าอกเล็กเกินไปทำให้ขาดความมั่นใจ หน้าอกใหญ่แต่คล้อยหย่อนยาน หรือแม้กระทั่งหน้าอกห่างใส่เสื้อผ้าแล้วดูไม่ดี แต่ทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ต้องผ่า ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องนวด ไม่ต้องตบ เราขอท้าให้ลองซันดูมี่สิคะ ตึง โต เด้ง ออร่า อารมณ์ ด้วยนวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงชนิดแคปซูลซันดูมี่ ด้วยส่วนผสมสำคัญจากแหล่งที่ดีที่สุด ทั้งสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง Hydrolyzed Fish Collagen วิตามินซี และส่วนผสมอันทรงคุณค่าอีกมากมาย หน้าอกที่คล้อยหย่อนยานจะกลับมาตึงกระชับอีกครั้ง สาวๆหน้าอกเล็ก อกไข่ดาว จะมีขนาดหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น สร้างความมั่นใจทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ผิวพรรณดีขึ้น ผิวขาวกระจ่างใส โดยไม่ต้องใช้กลูตาไทโอน นอกจากนี้ยังส่งผลให้ระบบภายในของผู้หญิงดีขึ้น ขับของเสียออกจากช่องคลอด มดลูกเข้าอู่ กระชับช่องคลอด เพราะส่วนผสมสำคัญในซันดูมี่จะเข้าไปดูแลระบบเลือด ช่วยให้ปัญหามดลูกอักเสบตกขาวหมดไป หมดปัญหาปวดประจำเดือน หมดปัญหาเรื่องฝ้า และยังช่วยให้หน้ามีเลือดฝาด ผิวขาวอมชมพูอีกด้วย ที่สำคัญคือช่วยปรับฮอร์โมนในผู้หญิงวัยทอง ฟื้นฟูอารมณ์ทางเพศ ร่างกายและอารมณ์สดชื่นคึกคัก เติมเต็มด้วยซันดูมี่ คืนความสุขให้กับชีวิตคู่ 100%
ค่ะหลังจากได้ทานซันดูมี่นะคะก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะไปทำงานจะโพสต์จะยิ้มยังไงก็รู้สึกมั่นใจค่ะแถมตอนนี้นะคะยังเลือกเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายสบายอีกด้วยค่ะ
มีความกังวลใจว่าจะให้ความสุขกับคุณสามีได้ไม่เต็มที่อะค่ะ คือก่อนหน้านี้พี่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอด ช่องคลอดแห้ง มดลูกหย่อน มีลมในช่องคลอด แต่พอได้มาทานซันดูมี่แล้วอะร่างกายก็ค่อยดีขึ้นนะคะ ก็ทานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนทุกวันนี้ชีวิตคู่ของพี่กลับมาดีขึ้นแล้วค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยพี่จะเป็นคนใจเย็นแล้วก็อารมณ์ดี พอเข้าสู่วัยทองเนี่ยอะไรอะไรมันก็แย่ไปหมด แถมผิวเนื้อตามตัวเนี่ยก็แห้งเหี่ยว ริ้วรอยฝ้ากระก็ตามมาเครียดค่ะ พอเพื่อนแนะนำให้ลองทานซันดูมี่ดูเนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าสุขภาพดีขึ้น จนสามีพี่ทักว่าไปทำอะไรมา ตอนนี้มีความสุขมากเลยค่ะ เหมือนกลับมาเป็นสาวอีกครั้งค่ะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงทั่วไปมักมี yoyo effect ทานแล้วต้องตกใจกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น แต่นวัตกรรมความงามและสุขภาพของผู้หญิงยุคใหม่ อย่างซันดูมี่จะช่วยเติมเต็มระบบภายในของผู้หญิง ปรับสมดุลให้กับร่างกาย ทานแล้วไม่อ้วน ไม่มี yoyo effect เหมือนผลิตภัณฑ์อื่นทั่วไป รับประกันความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน GMP มีเครื่องหมายอย.รับรองถูกต้อง และมีเครื่องหมายฮาลาลสาวมุสลิมสามารถทานได้ ซันดูมี่ ตึง โต เด้ง ออร่า อารมณ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงชนิดแคปซูล 1 กล่องราคา 750 บาท ซื้อ 4 กล่องแถม 1 กล่องฟรีทันที ในราคาเพียง 3,000 บาทเท่านั้น สาวยุคใหม่มั่นใจซันดูมี่